สโมสรฟุตบอลสมุทรปราการ เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ณ ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง พร้อมกับเปิดตัวสปอนเซอร์ผู้ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท PKP Textile Product จำกัด ผู้ผลิตด้านอุปกรณ์กีฬาและสินค้าที่ระลึก สนับสนุนชุดการแข่งขันทีมสมุทรปราการ FC บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าที่เปิดตัวฟีโน่รุ่นฟอร์เทียลายสมุทรปราการ FC ซึ่งมีจำนวนจำกัดเพียง 100 คันเท่านั้น นอกจากนี้ภายในงาน ป๋าแหยมวันชัย แหยมสรัม กุนซือทีมสมุทรปราการ FC ประกาศลั่นในเลกที่ 2 ทีมได้มีการปรับเปลี่ยนจำนวนนักเตะใหม่เข้ามาช่วยทีม 5 คน โดยมีนักเตะชาวไทย 3 คนและต่างชาติ 2 คน เพื่อจะนำมาช่วยทำให้รอยรั่วของทีมหายไป สำนักข่าว PNN News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย